สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเสนอเป็นเตียงสามไกไฟฟ้าปีกนก hill-rom นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะเลยนะครับ เบาะตัวนี้นะครับ จะเป็นเบาะ memory foam นะครับ ราวด้านข้างจะเป็นปีกนกนะครับ จะมีปีกยาวแล้วก็ปีกสั้นนะครับ เวลาเราเอาราวลงนะครับ วิธีการใช้ราวนะครับ เอาราวลงมันจะมีตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับ เลื่อนขึ้นนะดันขึ้นนะครับราวก็จะลง เวลาใช้งานเราก็ยกขึ้นได้เลย เขาก็จะล็อกของเขาเองนะครับ ด้านปีกด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีบอกว่าองศานะครับ เวลาเราปรับเตียงงอกี่องศานะครับก็จะมีบอกนะครับ ส่วนปีกด้านหน้านะครับ ปีกด้านหน้าก็จะมีปุ่มกดนะครับ ก็จะมีปุ่มปรับเตียง ปรับเอียงนะครับ เอียงในกรณีที่ว่าบางคนเป็นกรดไหลย้อนนะครับ ก็จะเอียงได้ประมาณนี้ ปุ่มแรกอันนี้นะครับจะเป็นหัวสูงปลายเท้าต่ำนะครับ กดค้างไว้เลยนะครับ วิธีการใช้งานกดค้างกดทีละปุ่มนะครับ อย่าไปกดย้ำๆนะครับตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งตามรูปเลยนะครับ ตัวนี้ปลายเท้าสูงหัวก็จะต่ำลงนะครับ ก็จะเป็นฟังฟังก์ชันนี้นะครับ ถ้าเราใช้ฟังก์ชันนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเตียงขึ้นหรือว่าลงเสมอกันนะครับ เรากดตัวนี้ครับ ตัวปรับสูงต่ำของตัวเตียงกดให้ลงสุดหรือว่ากดให้สูงสุดนะครับ เตียงก็จะปรับระดับของเขาเองนะครับ ตัวนี้นะครับความสูงวัดจากพื้นถึงพื้นเตียงนะครับ ระดับต่ำสุดจะอยู่ที่ สี่สิบสาม เซนนะครับ สูงสุดได้ จากพื้นถึงพื้นเตียงได้ เจ็ดสิบห้า เซนนะครับอ่าอันนี้ก็คือปุ่มปุ่มขึ้นปุ่มลง อันนี้คือปรับสูงต่ำนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ปรับหัวขึ้นนะครับ หัวขึ้นหัวลงนะครับ ตามรูปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับขา ขาขึ้นขาลงนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเราควรที่จะปรับขาขึ้นมาก่อนหน่อยนึงนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยมาปรับหัว เพราะว่าถ้าเราปรับหัวเขาก่อนเนี่ยเขาจะไหลไปท้ายเตียงนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ตัวนี้จะไม่มีรีโมทนะครับ จะมีปุ่ม กดอยู่ด้านข้างของปีกทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็ด้านในเตียงนะครับ ส่วนระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกตัวนี้จะเป็นเบรก central lock นะครับ จะมีสองสี สีส้มกับสีเขียว เวลาล็อกเราใช้เท้าเหยียบตัวสีส้มนะครับ อ่า เหยียบลงไปเลยนะครับ อันนี้คือล็อกแล้ว เวลาปลดล็อกเราก็เหยียบตัวนี้ อ่า ตัวนี้คือปลดล็อกนะครับ หัวท้ายเตียงนะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ วิธีการถอดนะครับ ลูกค้ายกขึ้นได้เลย ไม่มีอะไรยากนะครับ มันก็จะมีสลักเสียบ แล้วก็เสียบให้มันลงรูแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อกันกระแทกนะครับ เวลาเราเข็นนะครับ แล้วข้อดีของเขาคือตัวนี้นะครับ สามารถทำ ซี พี อาร์ บนเตียงได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราต้องการทำ ซี พี อาร์ บนเตียงนะครับ เราปรับหัวอยู่ จะมีคันโยกตัวนี้เขาจะเขียนว่า ซี พี อาร์ นะครับ เอามือจับราวทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ดึงคันโยก เตียงก็จะลงมาแบบนี้ ก็ขึ้นไปสามารถ ซี พี อาร์ ได้เลยนะครับ ล้อ ส่วนล้อนะครับ ล้อก็จะเป็นระบบอย่างที่ผมบอกคือมันจะเป็นระบบเบรก central lock อ่า อันนี้จะเป็นล้อของเตียง ถ้าลูกถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ได้เลยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า แปด สอง สอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ